หลังจากบริหารราชการ 11 เดือนแล้วต่ำลงต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันค่าอาหารและค่าอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นถูกต้องไหมครับพี่น้อง ค่าต่างๆเพิ่มขึ้นแต่รายได้พี่น้อง ยังเท่าเดิมหรือลดลงลดลงเรื่อยๆค่าครองชีพมันแพงขึ้น ตามภาวะเศรษฐกิจ และพี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศจะอยู่อย่างไรกับการบริหารราชการแผ่นดินแบบคณะรัฐบาลชุดนี้ นี่ไม่ต้องอะไรเดือนสิงหาที่จะถึงนี้ น้ำมันดีเซลจ่อขึ้นอีก1 บาท ต่ำกว่าที่ บอกว่า จะพยุงราคาที่35 บาท ก็แค่บาทเดียวเองถูกต้องไหมครับพี่น้อง เมื่อน้ำมันดีเซลขึ้นราคา ปฏิเสธไม่ได้ว่า หลังจากนี้ไปสินค้าต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการอุปโภคบริโภคต้องขึ้นอย่างแน่นอน เพราะมันเป็นเรื่องของ น้ำมันที่ใช้ในการขนส่ง พี่น้องสบายใจได้ว่าสินค้าต่างๆต้องขยับขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อสินค้าขยับขึ้น พ่อค้าแม่ค้าก็จะมาเพิ่ม มูลค่าสินค้ามูลค่าอาหารจากพวกเราซึ่งพวกเราเองซึ่งเป็นคนที่มีรายได้ ถือว่าอยู่ในระดับที่พอพยุงฐานะพอที่จะ ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนั้น ก็จะได้รับผลกระทบ นี่ยังไม่นับรวมกรณีคนที่ใช้ชีวิตในภาคแรงงาน ซึ่งเป็นภาคที่ ต้องดูแลเรื่องเศรษฐกิจของประเทศเมื่อเจอรายได้ที่ยังไม่สามารถที่จะ ประคองตัวเองแต่มีรายจ่ายเพิ่มขึ้น ปัญหาวิกฤตที่ตามมาของประเทศจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ยังไม่นับรวมหลายๆบริษัทใหญ่ๆที่ตอนนี้ก็ทยอยที่จะปิดกิจการหรือย้ายฐานการผลิตไปอยู่ยังประเทศเพื่อนบ้าน เพราะ มีนโยบายมีแนวความคิดในเรื่องของการเพิ่ม ราคาเพิ่ม ค่าแรงของแรงงาน เมื่อนายทุนมันคิดแต่เรื่องกำไร มันก็คิดว่าต้นทุน ในการจ้าง ถ้ามันสูงขึ้น และมันแพงกว่าประเทศเพื่อนบ้านที่สามารถที่จะไปทำการผลิตได้มันก็ย้ายฐานการผลิตอย่างแน่นอนถูกต้องไหมครับพี่น้อง แล้ววันนี้น้ำหน้าอย่างรัฐบาลพรรคเพื่อไทย แก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรบ้าง คุณก็ต้องมาแถลงมาชี้แจงหรือทำให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าไอ้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วเป็นลูกโซ่เป็นผลจากสิ่งที่คุณบริหารราชการแผ่นดิน10 กว่าเดือนเนี่ย คุณจะแก้ปัญหาอย่างไร วันนี้เราเห็นแต่การ กระดีกระดา เราเห็นแต่การรู้สึกยินดีปรีดาที่ได้ทำให้นักโทษชายทักษิณชินวัตรไม่ต้องติดคุกแม้แต่เพียง วันเดียวคือเรื่องที่คนในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยรู้สึกว่านี่คือผลงานชิ้นโบแดงต้องไหมครับพี่น้อง วันนี้พรรคร่วมรัฐบาล นัดกินข้าวกัน จับไม้จับมือแสดงสัญลักษณ์รูปหัวใจไขว้กันอย่างน่าชื่นตาบาน ด้วยความรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรรู้สึกตอมใจของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ที่เห็นปัญหาของประเทศ แต่นักการเมืองเหล่านี้ เคยนำสิ่งเหล่านี้ไปพูดจาไปพูดคุยในวงกินข้าววงสนทนา ที่ มีประชาชนเกี่ยวข้องไหมอันนี้คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องช่วยกันตรวจสอบครับพี่น้องครับ พรุ่งนี้ภาพข่าวก็จะออกมาว่าพรรคร่วมรัฐบาลหลายๆพรรค ชื่นมื่น เหนียวแน่น และพร้อมที่จะ สู้ไปด้วยกันเพื่อพี่น้องประชาชน แต่เราก็เห็นแล้วว่า11 เดือนที่ผ่านมาสิ่งที่ทำขึ้น มันมีพี่น้องประชาชนอยู่ในสมการแค่เสี้ยวหนึ่งถูกต้องไหมครับพี่น้อง หลังจากเดือนนี้ไป หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็กำลังจะเกิดขึ้นบนเสถียรภาพรัฐบาลที่กำลังงอนแง่นพรรค ตัวเองคือพรรคเพื่อไทยเองก็มีปัญหาในภายในพรรค ที่เราก็เคยเอามาพูดแล้วว่า คนในพรรคเพื่อไทยก็พยายามที่จะเลื่อยขาเก้าอี้ตัวนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน เพราะนายก รัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ถ้าว่ากันจริงๆ เป็นนายกรัฐมนตรีข้าวนอกนาที่ไม่ใช่ คนที่เป็น รากเหง้าหรือคนที่เกิดมาจากพรรคเพื่อไทยโดยตรงแต่ถูกเอามาแสดงหรือถูกมาใช้ประโยชน์ในห้วงเวลาที่ นักโทษชายทักษิณยังไม่สามารถที่จะเอาลูกสาวของตัวเองมาบริหารเท่านั้นครับพี่น้องครับ เราถึงเห็นบทบาทของเศรษฐาทวีสินไม่มีบทบาทอะไรเลยภายในพรรคและขนาดเดียวกันเราไม่เห็นเลยว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินทำนั้นเป็นชิ้นเป็นอันเพราะตัวนายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็ไม่รู้อนาคตตัวเองว่าจะอยู่แบบนี้ได้อีกกี่วันครับพี่น้องครับ คนที่มีอำนาจสั่งการคือนักโทษชายทักษิณชินวัตร เมื่อเขาพร้อม เมื่อเขาจัดการปัญหาหลายๆอย่างเสร็จ เมื่อลูกสาวเขา ที่เราก็รู้ว่าเป็นคนที่ถูกวางว่าต้องเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของพรรคเพื่อไทยนั้นมีความพร้อมวันนั้นจะไม่มีชื่อนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอน ก็ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าการบริหารประเทศแบบนี้ การบริหารแบบรอวันเวลา รอคนจริง รอคนที่พรรคเพื่อไทยบอกว่าจะเป็นนายกคนต่อไปนั้น สิ่งที่เราเห็นวันนี้ก็คือการที่ บริหารประเทศแบบขอไปวันวันหนึ่งการจัดการปัญหาแบบเป็นไปแบบวันวันหนึ่ง เรายังไม่เห็นรูปธรรมของการแก้ปัญหา นำซ้ำหลังจากนี้ไปเราจะเจอเรื่องนิรโทษกรรม เรื่องนิรโทษกรรมเองก็จะเป็นเรื่อง ที่เป็นเผือกร้อนในพรรคร่วมรัฐบาลเอง เพราะว่า เราในฐานะพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่ง ทั้งคปท.สปปส.กองทัพธรรม ซึ่งเป็นกลุ่มเดียว ที่พูดว่าจะไม่นิรโทษ112ถูกต้องไหมครับพี่น้อง แล้ววันนี้ในพรรคร่วมเองก็ยังไม่พูดเต็มปากเต็มคำ พรรคเพื่อไทยเองยังไม่ออกมาพูดว่าจะนิรโทษ112หรือไม่ พรรคเพื่อไทยไม่พูดก็ไปตรงกับพรรคฝ่ายค้านพรรคใหญ่พรรคหนึ่งคือพรรค อะไรนะ พรรคส้ม ผมลืมชื่อพรรคเขาพรรคส้ม ก็เป็นพรรคที่ไม่เอา ก็เป็นพรรคที่จะให้มีการนิรโทษ112เหมือนกัน ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ความขัดแย้งในเรื่องของการ จัดตาหรือออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในเดือนสิงหาคม ซึ่งคปท.สปปส.กองทัพธรรมก็จะไปยืนยันยืนหยัดว่าเราไม่เห็นด้วยหากมีการนิรโทษมาตรา 112 ต้องไหมครับพี่น้อง แต่ก่อนจะถึงเดือนสิงหา ภายในเดือนกรกฎานี้ก็คือวันพุธหน้า แบบที่คุณตั้มพิชิตพูดเมื่อสักครู่ว่า เราให้เวลากับปปช.มาจะเกือบปีแล้ว ให้เวลาปปช.ที่บ่ายเบียง ที่บอกเราว่าขอต่อเวลาขอต่อเวลาตามระเบียบกฎเกณฑ์ที่มี จนวันนี้เรายังไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าสิ่งที่คปท.ไปยื่นตั้งแต่วันแรกหลังจากที่นักโทษชายทักษิณ ไม่นอนคุกแม้แต่เพียงวันเดียวนั้น วันนี้กระบวนการสืบสวนกระบวนการหาข้อเท็จจริงว่ามีใครหน้าไหนมีบุคคลไหนช่วยเหลือไม่ให้นักโทษชายทักษิณชินวัตรติดคุกนั้นวันนี้มันทำเรื่องไปถึงไหนแล้วถูกต้องไหมครับพี่น้อง ก็ในเมื่อไม่มีคำตอบจากปปช.ไม่มีคำตอบอย่างชัดเจน ไม่รู้อนาคตของกระบวนการที่บอกว่าปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบเราจะไปหาปปช.ในวันพุธที่จะถึงนี้ครับพี่น้องครับ ก็ถ้าไป3 ชั่วโมงก็ไม่ได้แล้วยังไม่ได้คำตอบ เราก็รอข้ามคืนได้ถูกต้องไหมครับพี่น้อง ก็ถ้าไปข้ามคืนแล้วยังไม่ได้คำตอบเราก็รอข้ามวันได้ถูกต้องไหมครับพี่น้อง มันจะยากอะไรเราชุมนุมอยู่ที่นี่160 กว่าวันเราชุมนุมได้เลย กลับไปรออยู่หน้าปปช.แค่อาทิตย์2 อาทิตย์เราก็รอได้อย่างแน่นอนครับ ก็ให้มันรู้ไปว่าถ้ามันมีพี่น้องประชาชนมาอยู่หน้าสำนักงาน มาอยู่หน้าตึก แล้วก็พูดในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทุกวัน พูดเข้าหูให้กับคนที่บอกว่าเป็นคณะกรรมการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบแห่งชาติ พูดให้มันได้ยินว่าณวันนี้ประเทศไทย มันไม่มีความ ยุติธรรมมันมีกระบวนการทุจริตความยุติธรรมคนเหล่านี้จะทนได้หรือไม่ครับพี่น้องครับ พูดแล้วก็อารมณ์เสียเลย ปกติก็ไม่ค่อยมีอารมณ์แบบนี้ ก็ เราก็มีวันเวลาที่ชัดเจนแล้วช่วงนี้เองคปท.ก็พยายามที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์ปรับปรุงพื้นที่ เพื่อต้อนรับงาน ฉลอง 72 ปีงานมหามงคลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้านหลังผมวันนี้เราก็ขึ้นป้าย บอร์ดขนาดใหญ่เพื่อให้ศิลปินในนามกลุ่ม street art คิงภูมิพลมาวาดพระบรมฉาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่วนด้านหลังตรงหน้า พาณิชยการพระนครนั้น ตอนนี้น้องๆกำลังขึ้นไวนิล ป้ายถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และอีก 2-3 วันเราก็จะปรับปรุงด้านข้าง ให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยให้สมกับ เป็นพื้นที่สำหรับงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่วนท่านใด ที่จะไปรับเสด็จในวันที่ 28 ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ไปลงชื่อ เข้าใจว่าตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่เก็บไปแล้ว แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ไปลงใหม่ได้ เพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการรับเสด็จประสานงานมาว่าให้ทุกท่านที่จะไปร่วมรับเสด็จนั้น มาลงชื่อพร้อมกับ รายละเอียดต่างๆ เพื่อที่เขาจะได้เตรียมการเตรียมส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ